สวัสดีท่านสมาชิกทรูวิชั่นนะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าไทยลีกสองนะครับพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับอยุธยายูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบแพร่ยูไนเต็ดในส่วนผู้บรรยายครับมีผมวาทิตรีคุดพันธ์และคุณเกลือเกียรติแก้ววิมลเป็นผู้บรรยายครับ เกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับ แพร่เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเลยนะครับ ตัดได้ครับอาแล้วครับทางแพร่ บรุษเปิดเข้ามาเวลลิงตันยังดักไว้ มองไปทีหนึ่งอาแล้วครับบังไว้แถวสองยิงแล้ว ไม่เข้ากรอบครับซูซ่า
มาจังหวะยิงครั้งแรกเลยของโซซ่าในเกมนี้ครับ จังหวะที่โหม่งตั้งมาให้กับเวลลิงตัน แล้วก็คืนมาให้กับโซซ่าครับมีโอกาสยิงเสาแรกตรงนี้
เปิดยาวขึ้นหน้ามาครับอาแล้วครับทิ้งขึ้นมาพัชระ แปะคืนกลับมาครับ นารากร ให้เข้าในมา แล้วได้ยิงโอ้โหณัฐพลครับต้องปัดปลายมือครับสุภวัฒน์
โอ้โหลูกนี้มาถือว่ายิงได้ดีเลยครับ ดูครับจังหวะเอาบอลลงของ อัชระชัยณรงค์ครับคืนกลับมาให้กับทางนารากร ให้กับทางณัฐพลแต่งลูกนี้ซัดขวาโอ้โหมา กำลังจะฮุกเสียบใต้คานอยู่แล้วครับ
แต่มุมครับเปิดมาลูกนี้แล้วมาได้โขกแต่ไม่เข้ากรอบครับสมิธ
พยายามจะฟ้องว่าโดนผู้เล่นอยุธยาออกนะครับแล้ว บรศรีก็ยังคงให้เตะมุมครับ
แล้วโอ้โหจังหวะนี้ทิ้งทิ้งยาวกะลักไก่เลยครับมาแต่แรง
โอ้โหเกือบครึ่งสนามครับ ยิงลูกนี้ครับบอลหลุดออกหลังไปครับ แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ ที่สนามอบจพระนครศรีอยุธยานะครับ
วราดอน ลุยขึ้นมาครับตรงกลางวราดอนสายไม่มีใครเขายิงซะเลยครับโอ้โหบอลเฉียวเสาครับ
ว่าจังหวะที่ตัดเองจากกลางสนามครับ
วรพลกลับมาเชียร์ทอนเชียร์ทอนเปิดมาแล้วที่โคกเอ้าโอ้โหเกือบเข้าประตูตัวเองครับสุวรรณพัฒน์
โอ้โหว่าจังหวะขึ้นทางกลับขวาครับเชียร์ทอนเปิดสวยเลยนะครับลึกเข้าไปกรอบเขตโทษแต่ว่าเนี่ยครับ อู้จังหวะนี้ลุยมาสวยครับด้านขวาว่างแล้วสุดท้ายสุภวัฒน์แย่สกัดตรงนี้ ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เป็นเตะมุม อุบอล เปลี่ยนออกขวาดูครับแล้ว สกัดโดนบอลก่อนครับว่า
ฟรีคิกครับ เปิดมาแล้วเน้นๆเลยครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหทีกวินยิงหลุดไปเองครับ
อืมโอ้เปิดหยอดมาแล้วสอดขึ้นมาคนเดียวโอ้โหโดนผิดเหลี่ยมครับว่าเติมมาสวยแล้วครับผู้เล่นของแพร่ก็ตามประกบไม่ทันแล้วนะครับ
ฟรีคิกครับ นกุลกิจหลองมั่งครับแล้วยิงลูกเดียวโอ้โหต้องปัดปลายมือครับภูวดล
ใส่แล้วปั่นตรงนี้ บอลแรงด้วยและใส่ด้วยครับ โอ้โหแต่ว่าสุดท้ายวัวโดนครับ
เปิดขึ้นหน้ามาครับแล้ว ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับอยุธยากับแพร่ครับทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์
ครับก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับในเกมนัดสุดท้ายของเลกแรกครับ